สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไป อาจจะนานนิดนึงเนาะก็ขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าติดสอบ midterm นั่นเอง วันนี้นะคะมาเจอกันนะคะ มันก็มีสิ่งดีๆนะคะ อยากจะมานำเสนอให้ทุกๆคนนั่นเองนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะมันชื่อว่า Press and Shake นะคะ มีสามสีด้วยกันนะคะ วันนี้น้ำตาลก็จะมารีวิวให้ครบทุกรสชาติทุกสีเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะที่ตัวแรกน้ำตาลได้แกะออกมาแล้วนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ มีสารสกัดจากโสม วิตามินรวม แล้วก็สารสกัดจากเมล็ดกาแฟที่ไม่คั่วนะคะ วิตามินรวมเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้เติมเต็มสารอาหารที่เราขาดหายไป โสมเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความ balance ขึ้นเหมือนแบบพวกเอ่อ balance สิ่งอย่างนะคะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้นอนหรือว่าร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะค่ะหลังจากที่ใส่น้ำลงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำนะคะที่เขาต้องการนะก็คือ สามร้อยห้าสิบจนถึงหกร้อย ก็ประมาณครึ่งขวดเนาะวิธีนะคะแล้วก็เปิดฝานะคะ แล้วเราก็ฉีกซอง ในตัวซองนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนี่มันคล้ายๆเห็ดเหมือนกันทุกอัน แล้วก็จะมีฟอยล์อยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีกินเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ก็แค่หมุนนะคะ ไปแทนฝาที่ที่ปิดน้ำเนาะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ ชิง อ่าผงๆนะคะเขาก็จะร่วงร่วงลงมานะคะอ่าเห็นไหมเสร็จแล้วก็เขย่าเลยนะคะ อาจจะเขย่าประมาณสิบวิยี่สิบวิยังไงก็ได้เนาะเอาที่เราคิดว่ามันละลายแล้วละกัน กลิ่นนะคะ มันก็จะคล้ายๆเหมือนแบบว่าเป็นเยลลี่นะคะ ขออนุญาตกระดกนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ กินเสร็จแล้วนะคะลิ้นเป็นสีฟ้าเลยอะ ไม่มีน้ำตาลทีนี้กินได้เลยไม่ต้องกลัวอ้วน เดี๋ยวมาขอไปบ้วนปากแป๊บนึงแล้วก็จะมาชิมอีกอันหนึ่งนะคะ ตอนนี้ฟันกลายเป็นสีฟ้าเรียบร้อย ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น L-Carnitine ห้าร้อย นั่นเอง เป็น ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ เป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับคนนะคะ ที่ต้องทานเท่านี้ต่อ หนึ่ง วันนะคะ จริงๆแล้ว L-Carnitine เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าเป็นนักกีฬานะคะ ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ เพื่อไม่ให้มีไขมันในตัวมากเกินไปนะคะ เหมือนว่าตัว L-Carnitine เนี่ยมันจะไปดักจับไขมันต่างๆนะคะ ในร่างกายเรา นอกจาก L-Carnitine แล้วเนี่ยเขาก็ยังจะมีสารสกัดจากแอปเปิลชาเขียว แล้วก็เมล็ดกาแฟไม่คั่วนะคะ เท่าที่มันทราบมานะคะแอปเปิลกับชาเขียวเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยู่ท้องแล้วก็อิ่มมากขึ้น เวลาเราหิวๆเนี่ยนะคะ เราสามารถกินแอปเปิลได้ลูกนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันจะอยู่ท้องไปเลยได้แบบช่วงระยะยาวๆเลยนะคะ เหมือนแบบเป็นอาหารมื้อหนึ่งเลยทีเดียว ก็ไปชิมกันเลยดีกว่า อุ๊ย จะบอกว่าอันนี้อร่อยมากเลยอะ เป็นเยลลี่ที่เป็นรสแอปเปิลแท้ๆเลย มันอร่อย ปกติน่าจะไม่เคยกินเลยนะคะ พวกตัวดักจับไขมันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่านี้ขอกินจนหมดแล้ว เฮ้ มาแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นตัวที่น้ำตาลเนี่ยชอบกินมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเชื่อว่าตัวนี้ทำให้มันผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งขึ้นนั่นเองนะคะ แน่นอน ก็คือคอลลาเจนนั่นเองนะคะ คอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะ สองพัน มิลลิกรัม วิตามินซี แล้วก็ไลโคปินด้วยนะคะ เติมเต็มส่วนที่สึกหรอในร่างกายนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราทานไปเนี่ยทำให้ผิวเปล่งปลั่งขึ้น นอกจากนี้นะคะยังช่วยแบบว่าไม่ให้เป็นพวกโรคข้อต่ออักเสบ หรือว่าพวกเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ ที่จะช่วยให้มันมากระตุ้นแล้วก็ทำงานได้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะ โอ้โห กลิ่นก็แบบเหมือนเจลลี่ แต่จะบอกว่าแอบเหม็นคาวนะคะ ว่าว่าแอบเหม็นคาวนิดนึง เทไปชิมกันเลยดีกว่า พอกินไปแล้วเนี่ยกลิ่นคาวก็จะลดลง แต่ว่าจะบอกว่าอันนี้มันหวานเหมือนกันนะ เพราะว่าน้ำตาลเติมน้ำประมาณแบบเกือบเต็มเลยนะ แต่มันก็ยังหวานอยู่นะ น้ำตาลก็จะรีวิวที่แพ็กเกจก่อนละกันนะคะ แพ็กเกจเขาก็เป็นอันนี้นะคะ แบบสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้เนาะ มันก็คิดว่ามันพกพาง่ายมากๆเลยนะคะ สรรพคุณต่างๆนะคะที่เขาให้มาข้างๆกล่องนะคะ น้ำตาลคิดว่าอาจจะน้อยเกินไปเนาะ ไม่ได้บอกนะคะว่าแต่ละอันมันดียังไง อย่างน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลมารีวิว น้ำตาลก็ต้อง search ในอินเทอร์เน็ต แล้วมันก็ไม่ทราบด้วยนะคะว่าที่แบบ search ไปเนี่ยมันถูกหรือว่าผิดอย่างไรนะคะ เรื่องของรสชาตินะ สามตัวอร่อยทุกตัวเลยจริงๆนะ ราคาแบบถูกมากๆเลยนะคะ สิบห้า บาทเท่านั้นอะ แต่ว่าปริมาณที่แบบที่เราได้อะ มัน มันว่ามันแบบยิ่งกว่านั้นนะ มันคิดว่ามันแบบคุ้มค่าเกินราคามากๆเลยนะคะ สิบ คะแนนนะคะ มันขอให้ เก้า คะแนน ขอหัก หนึ่ง คะแนน ที่เขาไม่ได้บอกสรรพคุณนะ เพื่อนๆเนี่ยคงจะชอบกันเนาะ สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยดูแลตัวเอง หรือว่านอนน้อยทำงานหนักเหมือนน้ำตาลนะคะ ก็คิดว่าต้องมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆแน่นอนนะ มันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครกินแล้วเนี่ยเป็นยังไง อร่อยหรือไม่อร่อย ชอบตัวไหนมากกว่ากันนะคะ ยังไงช่วยคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยมาพูดคุยกันหน่อยเนาะ แล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่กด subscribe นะคะ ช่วยกดปุ่มสีแดงๆข้างล่างนี้ให้น้ำตาลหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ใครอยากให้น้ำตาลทำอะไรหรือว่ารีวิวอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ยังไงก็วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย